ถ้าเขามีคนใหม่มีความสัมพันธ์ใหม่ที่ดี แล้วมันเป็นคนที่เขามีความสุขเรายินดี ถ้าจะมีความสัมพันธ์ครั้งใหม่เราควรจะถามตัวเองจริงว่าเราต้องการอะไร ฟังตัวเองให้เยอะขึ้น อ๋อ เป็นข่าวเหรอคะแต่ว่าเอางี้ในทุกๆวันเนี่ย จะมี ความน่ารักของแบบแฟนคลับอะเนาะ
ส่งมาให้ดูเหรอ
ค่ะ
ยังมีอยู่ใช่ไหม
ทุกวัน
นี่เป็น FC เราอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ส่งเรื่อง ก็ว่าอาจจะเป็นแบบเขาอาจจะเป็น FC ทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็อาจจะยังรู้สึกว่ายังชอบในชื่นชอบคู่เราเพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะบอกเราเรื่อยๆว่าเฮ้ยสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้อะไรประมาณเนี้ย
อัปเดตอัปเดตอัปเดตก่อนเรา
เรารู้สึกว่าเรามีแบบ ข่าวแบบที่บอกเราตลอด ก็พอจะทราบบ้างค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นข่าวที่เป็นแบบนี้เลยไม่ยังไม่ได้ดูค่ะ
เราไม่ได้คุยกับพี่นิกกี้บ้างไหมคะคุณก้อย
เรื่องอะไร
เรื่องนี้ค่ะ
เคยคุยกับเขาแค่ตอนที่เราตัดสินใจตกลงกันไปแล้วก็แค่พูดว่า ถ้าเขามีคนใหม่มีความสัมพันธ์ใหม่ที่ดี แล้วมันเป็นคนที่เขามีความสุขเรายินดี เพราะว่าเราจบกันด้วยดี เราจบกันด้วยความแบบความรักที่มีต่อกัน เพราะฉะนั้นอะ อะไรที่ทำให้เขามีความสุขแล้วก็เชื่อว่าอะไรที่เขามีความสุขเขาว่าก็ happy ทั้งคู่ก็อย่างเท่าที่ทราบมาจากการที่มีคนชอบ DM มาบอก เราก็จะบอกคนที่ทักมาบอกเราว่าเฮ้ยอะไรที่เขา happy คือโอเค ไม่มีปัญหาแต่ถามว่าได้คุยกันส่วนตัวไหมว่า อุ้ยเออ
ยังไงถามยังไม่ม
ไม่ได้คุยก็
ี
คิดว่ามันเป็นชีวิตของเขาค่ะ
เรียกว่าก็คือแล้วแต่กันและกัน
ประมาณนั้นนะ ใช่ใช่ใช่มันก็เหมือนเพื่อนหมายถึงว่าเราเลิกมามันก็เหมือนเพื่อนกันก็ว่า เรื่องนั้นมันจะไม่ใช่เรื่องของมันไม่ใช่เรื่องหรือว่ามีสิทธิ์ของเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าถ้าเขาอยากบอกหรือเขาอยากพูดคุยกับเราเขาก็จะคงจะบอกเราเองอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
คือเอาง่ายๆว่าถ้าเขาจะ move on ไปก็คือยินดี
ยินดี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 เลย
เหมือนเราก็ move on ได้ด้วยใช่ไหมคะคุณก้อย
เอ
เออพูดยังไง
อ ก้อยว่าตั้งแต่วันที่ตกลงกันจนถึงวันนี้อะ
เออ
เออทุกเราทั้งคู่แบบเคารพการตัดสินใจของกันและกัน แล้วก็เลือกที่จะดำเนินชีวิตของเราทั้งคู่ไป ในทางที่โอเคในแบบที่เป็นเรา ก็ถ้าเขาใช้คำว่า move on ก็ว่าก็ move on ทั้งคู่แหละค่ะ แต่ถ้าถามว่าคุยกับใครไหมที่เป็นจริงเป็นจังไม่มีเลยค่ะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่รีบนี่แหละก็เลยไม่ได้จริงจัง
พอไม่รีบด้วย แล้วก็รู้สึกว่าแบบเหมือนอยากใจเย็นๆกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เพราะว่าเอาจริงๆมันก็
ทำไมประสบการณ์ที่แล้วมามันทำให้โลกไอ้นี่สุดๆเลยเหรอ
เราก็ 30แล้วเนาะ ไม่ไม่ไม่เรารู้สึกว่าหลาย ๆ ครั้งเราแบบ เราไม่ได้ไต่ตองอะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิต หรือถามตัวเองอย่างจริงจังก่อนว่าเราต้องการอะไร เราเลือกสิ่งนี้แบบไหนอะไรเงี้ย พอเราทำทุกอย่างไปแค่ทำไป ข้ามไปเราเลยรู้สึกว่าหลายๆอย่างมันเกิดปัญหาก็เกิดจากตัวเราด้วยเราเลยรู้สึกว่าถ้าจะมีความสัมพันธ์ครั้งใหม่เราควรจะถามตัวเองจริงว่าเราต้องการอะไรฟังตัวเองให้เยอะขึ้นเราก็เลยรู้สึกว่าไม่รีบเลยค่ะ
เออแล้วอย่างตอนนี้เวลาหนุ่มๆเข้ามาเราทำยังไงอ่ะก้อย
อะไรนะคะ
หนุ่มๆเวลาเข้ามาเราทำยังไงปฏิเสธไปก่อนหรือว่ายังไงเอ่ย
ก็เนียนๆ
เออ
ไม่ถึงว่าก็ไม่ได้รู้สึกว่าอะไรที่แบบดูโฉงฉางเรารู้สึกว่าสบายๆถ้าเข้ามาแล้วมัน สบายๆมัน ก็จะสบายๆไปประมาณนั้นค่ะ
ตอนนี้แนะนำแล้วใช่ไหมเพื่อนๆไม่มีแนะนำแล้ว
อะไร
ไม่ต้องแนะ
ใช่ไหมก้อย
เพื่อนๆทุกคนบอกว่าไม่ต้องรีบเพื่อนเห็นไปในทิศทางเดียวกันเพราะเรารู้สึกว่าทุกๆวันน่ะทำงานมันก็
เหนื่อยแล้วเออ
รีบทุกอย่างมันรีบมันเหมือนกับว่าถ้าเราจะหันไปมีคนรักสักคนมันต้องเป็นพื้นที่สบายใจอ่ะมันเหมือนผับเหมือนกันเนาะตอนเนี้ย
เออจริงมันตื้อ
ประมาณนั้นค่ะก็เลยชิลๆมากค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ